เอาวูดสเตนมาย้อมไม้แล้วเอาไปเคลือบก็บรรลัยสิครับนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกงานไม้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับและผู้ที่คลั่งไคล้ชื่นชอบงานไม้ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการย้อมสีไม้นะครับปกติถ้าการย้อมสีขั้นพื้นฐานก็แบบที่รู้ๆกันอยู่นะครับก็มี shellac แล้วก็มี sealer มีแลคเกอร์นะครับตามปกติแต่ครั้งนี้บางครั้งเนี่ยเราต้องการเปลี่ยนสีไม้ล่ะนะครับบางคนเนี่ยอยากจะใช้วูดสเตนนะครับสีย้อมไม้วูดสเตน ซึ่งบางคนก็บอกว่าถ้าเอาวูดสเตนมาย้อมไม้แล้วเอาไปเคลือบก็บรรลัยสิครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีทำนะครับมันจะมีเทคนิคแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองซึ่งปกติแล้วเนี่ยวูดสเตนเนี่ยเขาสำหรับใช้กับงานภายนอกเช่นงานเก้าอี้สนามเนี่ยก็คือพวกไม้จริงต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้ทาเลยจะดีครับเพราะว่า กันทั้งทนทั้งแดดทนทั้งฝนนะครับแต่ถ้าเรามาใช้กับงานที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในที่อยู่ภายในบ้านเพราะนั้นมันจะต้องมีการเคลือบด้วยถ้าเคลือบลงบนเนี้ยจะมีวิธีทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผมก็จะปิดย้อมเฉพาะซีกนี้ซีกเดียวก่อนนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เราติดกระดาษกาวกันไว้ก่อน วันนี้ก็เป็นกระดาษกาวจากญี่ปุ่นนะครับ พิพัฒน์แห่งสตาร์ไทยแลนด์นะครับได้มอบมาให้คุณสมบัติก็ถ้าเราปิดนะครับมันก็จะ แนบชิ้นงานได้ดีแล้วก็สีไม่สามารถที่จะซึมผ่านเข้าไปใน ใต้กระดาษกาวได้และเวลาลอกก็ จะลอกออกง่ายไม่ทิ้งคราบกาวที่เหนียวเหนอะหนะไว้บนชิ้นงานนะครับ คราวนี้ผมเลือกใช้ วูดสเตนของ TOA นะครับก็ เป็นเบอร์ M05 เป็นสีไม้ประดู่นะครับ เราก็เอาแปรงทาไปก่อนเลย ก็คนให้ทั่วก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทาลงมือเลยนะครับ เรามาใช้แต่งานเฟอร์นะครับ งานเฟอร์มาในบ้าน การย้อมสีไม้เราต้องใช้เป็นระบบเช็ดย้อมครับเมื่อเราทาแล้วก็ใช้ผ้านะครับ เช็ดย้อมเพื่อที่จะเกลี่ยสีเนี่ย ให้มันเกิดความสม่ำเสมอ นะครับเพราะถ้าทางเดียวเราปล่อยแห้งสีก็จะ เข้มอ่อนไม่เท่ากัน นะครับ ใช้ผ้าเช็ด นี่แหละครับคือระบบเช็ดย้อม ถ้าเราปล่อยสีนะครับกว่าจะแห้งเนี่ยจะใช้เวลานานมากเนื่องจากมันเป็น น้ำมันนะครับ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือให้ใช้ทินเนอร์ นะครับ ก็ เอาผ้าชุบทินเนอร์นะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดลงไปบนสีที่เราย้อมเลยนะครับ เช็ดให้ทั่วแล้วครับ ไม่ต้องเช็ดแรงนะครับ แต่สีก็จะไม่ออกนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะแห้งจะเกิดความแห้งไวขึ้นนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้ทินเนอร์สูตรใหม่นะครับเป็นทินเนอร์นิโก้นะครับตัวนี้เป็นสูตรที่มารองรับตัวเลตโกนะครับ คือจะต่างกันตรงที่ว่าของตัวเลตโกเนี่ย เขาจะมีมาตรฐานมอก.แต่ตัวเนี้ย ก็คือเคมี เหมือนกับเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่มีมาตรฐานมอก.เพื่อที่จะดั้มราคาลงมานะครับเราจะได้ ทินเนอร์ในราคาที่ถูกกว่านะครับ แต่คุณสมบัติ ก็ยังคงคุณสมบัติดีเหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยมา ทำคลิปแล้วก็ขยายความให้ทีหลังนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวมันจะแห้งละ ถ้าใครเจอปัญหาเรื่องทำวูดสเตนนะครับแล้วแห้งช้าก็ลองเอา ผ้าเนี่ยชุบทินเนอร์นะครับลองเช็ดดูเลย วันนี้ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าเราไปทำการลง sealer เลยเนี่ยมันจะมีปัญหาคือว่าสีที่ย้อมไปเนี่ยมันจะติดแปรงออกมาด้วย เพราะฉะนั้นให้ใช้ shellac ก่อนนะครับ shellac บล็อกไว้ก่อน shellac ใส ตัวอย่างนี้ผมเลือกใช้ NS นะครับ shellac ทาไม้ของ NS เป็นตัวใสนะครับ เวลาทาก็ทาเบาๆแล้วครับไม่ต้องแรงไม่ต้องไปขูด ทาให้ตัว shellac ฟิล์มของ shellac เนี่ยไปบล็อกไว้ บล็อกสีย้อมไว้นะครับ จริงๆแล้วหลักการเนี่ยไม่ว่าจะย้อมสีอะไรใช้สีย้อมประเภทไหนก็ตามนะครับมันก็ต้องจบด้วย shellac มาบล็อกไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปลง sealer เลยลงแลกเกอร์เลยเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดตามแปรงมาแน่นะครับ shellac นี่จะมีคุณสมบัติเป็นฟิล์มบางๆไปเคลือบไว้ คนธรรมดามองไม่เห็นนะครับ เราเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเราก็เลยจะมองเห็น เป็นฟิล์มบางๆ เดี๋ยวเราปล่อยแห้งครับ ทรายลูบเบาๆนะครับ ก็ใช้ sealer นะครับ อันนี้ผสมไว้แล้วนะครับ ก็คือ1ต่อ2 sealer 1ส่วนทินเนอร์2ส่วน ลงไปสัก2รอบนะครับ sealer เรา ทาเพื่อที่จะ ไว้เป็นรองพื้นรองรับตัวแลกเกอร์ให้เกิดความสม่ำเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาแลกเกอร์มันลงเนี่ยมันจะลงอยู่บนเนื้อของ sealer นะครับ ไม่ใช่ปะทะไม้ถ้าเกิดว่าไม่มี sealer เนี่ยเดี๋ยวบางที ทางนี้จะมีการดูดซึมมากทางนี้จะมีการดูดซึมน้อยจะไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากัน แต่ถ้าเรามี sealer เคลือบไว้อีกชั้นหนึ่งเวลาลงแลกเกอร์ไปเนี่ยมันก็จะเกิดความเรียบเนียนสวยงามสม่ำเสมอกันนะครับ เราปล่อยแห้งแล้วก็ขัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาลงอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมไปขั้นตอนอื่นเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวขอยกต้นไม้มาไว้ข้างๆก่อนเวลาทำงานจะได้รู้สึกสดชื่น เมื่อแห้งแล้วนะครับเราก็ขัดเลยอันนี้จะพวกนี้จะแห้งไวนะครับ เราก็เลือกใช้ตัวแลกเกอร์ TOA อันนี้ผมเลือกใช้ตัวเงาก่อนนะครับ แลกเกอร์ก็1ส่วนทินเนอร์2ส่วนนะครับ เดี๋ยวรอแห้งครับ แล้วก็กระดาษทรายลูบก็ลงไปอีกทำอย่างนี้ครับ3รอบครับ ต่อไปก็เป็นแลกเกอร์ด้านครับ เขย่ากระป๋องก่อนนะครับ แลกเกอร์ด้านนี้เราทาสักรอบ2รอบก็ได้นะครับไม่ต้องเกิน2รอบครับ ตัวด้านเราจะผสม ให้ใสหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องการเนื้อเหมือนตอนแลกเกอร์เงา เราต้องการ drop ความเงาให้มันลง พอแห้งจะ drop ลงมานะครับ เราลงแลกเกอร์ด้านสองรอบก็พอนะครับ นี่ครับกระดาษกาวครับเส้นยังคมเลย สีย้อมไม่มีซึมเข้าไปข้างในกระดาษกาว อันนี้พอเราทำด้านสีด้านก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ